ตับเป็นอวัยวะที่สำคัญมีหน้าที่หลายอย่าง เช่น สังเคราะห์สารอาหารมากมายครับที่ส่งไปกับระบบเลือด ไปเลี้ยงไปใช้ทั่วร่างกาย และยังเก็บพิษ ขับพิษออกจากร่างกายด้วยครับ คลิปนี้เรามารู้จักสมุนไพรที่ช่วยบำรุงตับ ช่วยตับขับสารพิษครับ พืชสมุนไพรตัวแรกที่ดอนขอแนะนำคือ ขมิ้นชัน ขมิ้นชันมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง โดยเฉพาะสารเคอร์คูมิน ที่ช่วยต้านจุลินทรีย์ ต้านการอักเสบของตับ และอวัยวะต่างๆในร่างกาย มีฤทธิ์ช่วยป้องกันตับจากการถูกทำลายจากสารพิษ สารเคมีและสารตกค้างจากยา ขมิ้นชันมีสรรพคุณช่วยขับพิษที่สะสมในตับด้วยครับ จึงช่วยบำรุงตับฟื้นฟูตับได้ดีครับ ข้อควรระวังของการกินขมิ้นชันสำหรับคนที่เป็นนิ่วในท่อน้ำดีหรือถุงน้ำดี ผู้ที่กินยาละลายลิ่มเลือดและหญิงมีครรภ์นะครับ ควรปรึกษาแพทย์ในการเลือกกิน จำกัดปริมาณการกินขมิ้นชันครับ มะขามป้อมมีวิตามินซีสูงมาก สูงกว่าฝรั่งแอปเปิ้ลหรือส้มหลายเท่า มะขามป้อมช่วยบำรุงตับ ช่วยรักษาอาการไวรัสตับอักเสบบี ป้องกันการเกิดพิษโลหะหนักในตับ และลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งตับด้วยครับ สมุนไพรใกล้ตัวอยู่ในครัวเราครับ คือกระเทียม กระเทียมมีสรรพคุณที่ไปกระตุ้นให้ตับ ผลิตเอนไซม์ไปขับสารพิษออกจากตับ และยังมีสารอะลิซินและซิลิเนียมครับ ที่ขับสารพิษที่สะสมในตับออกไปได้ครับ ลูกใต้ใบมีสรรพคุณช่วยบำรุงตับ ลดอาการตับอักเสบ สร้างความสมดุลของไขมันในตับ ลดอาการดีซ่านที่มีอาการตาเหลืองตัวเหลืองครับ และยังช่วยบำรุงสายตาด้วยครับ การกินอาหารหรือสมุนไพรที่เน้นการบำรุงตับ ควรทานในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ทานติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพดี สุขภาพดีเริ่มต้นได้ที่ตัดสินใจ และพบกับเนื้อหาด้านสุขภาพดีๆกันใหม่ในคลิปหน้าครับ